วันนี้เรามีข่าวดีมาฝาก เราเริ่มกันด้วยข่าวดี
ครับ อืม
ข่าวนั้นก็คือ Krutoo Home Education ของเราเนี่ยได้ผ่านมาตรฐานได้เป็น UCAS Centre แล้วครับผม
ตบมือ UCAS Center คืออะไรครับ
คืออะไร
UCAS คืออะไร
อธิบายกันนิดนึง UCAS Center เอา
อ่ะครับ
UCAS ก่อน UCAS เนี่ยมันคือองค์กรกลางครับ ที่เวลาเด็กจะสมัครเข้ามหาวิทยาลัยที่อังกฤษเนี่ยต้องทำผ่าน
ครับ
UCAS อัน UCAS Center หมายถึงสถาบันเราเนี่ยได้รับการรับรองให้ทำหน้าที่ในการช่วยสมัคร
อืม
UCAS ให้กับเด็กได้ อย่างเป็นทางการ
อืม
ก็เป็นโรงเรียนนั่นแหละ
เป็นโรงเรียนถูกต้อง ถ้าตีความให้เข้าใจง่ายคือเรามีมาตรฐานเทียบเท่ากับโรงเรียน
คือเป็นโรงเรียนสำหรับ UCAS ละ
ใช่ เป็นโรงเรียนสำหรับ UCAS แล้ว มี support system เหมือนกันไปโรงเรียนทุกอย่างในการสมัครเข้ามหาวิทยาลัย
อืม
อ๋อเช่นอะไรบ้างพี่
ก็คือสามารถที่จะ track ได้นะครับว่านักเรียนทั้งหมดของเราเนี่ย แต่ละคนเนี่ยตอนนี้การสมัครไปถึงไหนแล้ว stage อยู่ตรงไหน
ครับ
นะครับ ได้ offer มาแล้วกี่คนขั้นตอนอยู่ตรงไหนโดนเรียกไป interview ไหมคือมันจะเป็นระบบใหญ่เหมือนที่โรงเรียนมีเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะสามารถ
อืม ครับ
มอนิเตอร์ได้ตลอดว่าตอนนี้งานเด็กของเราแต่ละคนเป็นยังไง ใครส่ง personal statement หรือยังครับ reference ครูเขียนให้เสร็จหรือยังกรอกประวัติกรอกอะไรเสร็จเราจะเห็นทีเดียวหมดเลยงั้นการช่วยเหลือในเรื่องของการสมัครเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยมันจะมีประสิทธิภาพขึ้นนะครับ
อืมครับ ครับ อืม ครับ อ๋อ
สามารถวางแผนอะไรต่างๆล่วงหน้าได้มากขึ้น
เหมือนเรามอนิเตอร์ได้หมดเลย
ใช่ และที่สำคัญคือการเป็น UCAS Center เนี่ยเราได้รับการ
ครับ
training จาก UCAS ด้วย
โอ้
อ๋อ
นั่นหมายความว่าตอนนี้ ระบบของเราเนี่ยคือเราจะเข้าใจแบบลึกไปกว่าเดิมอีกว่าแบบในขั้นตอนแต่ละขั้นตอนต้องทำยังไง
อืมอืมอืม
วางแผนให้เด็กยังไง การ operation อะไรต่างๆเป็นยังไง
อืม
เอาง่ายๆก็คือเป็นโรงเรียนนะครับ เป็น homeschool ที่มาตรฐานเดียวกับโรงเรียนระดับ top ในประเทศอังกฤษ
อ๋อครับ
ที่แรกที่เดียวในประเทศไทยที่ได้เป็น
อ๋อ
อื
UCAS Center แบบนี้
สุดยอด
ม
ดูดีมากเลย
สุดยอดมาก
ใช่ใช่ใช่
ซึ่งตรงนี้เด็กเราจะได้ประโยชน์เยอะมากเลยครับเด็กที่แบบมาทำ
ครับ
homeschool กับเรานะครับระดับ A level แล้ว
เออ
ครับ
อยากจะสมัครเข้ามหาวิทยาลัยตอนนี้ก็คือ มีสังกัดแบบชัดเจนเลยว่าเนี่ยเรียนอยู่ที่ครูตู่
อืม
Home Education ซึ่งเป็น
เอชั่น
UCAS Center
ครับ
เวลาไปเลือกว่าคุณเรียนที่ไหนการศึกษาเป็นยังไงมีชื่อครูตู่ Home Education ขึ้นเลย
เลือกอะไร อืมก็จะมีชื่อครูตู่ Home Education เลย
โอ
เป็นโรงเรียนเล้ยครับ เอาอีกคำหนึ่งก็คือมันก็คือเป็นโรงเรียนนั่นแหละ
มันคือโรงเรียน
มันคือโรงเรียนอืม
ใช่ใช่ ถูกต้อง
อืม
ภายใต้ชื่อครูตู่ Home Education เลย
อืม
ถูกนี่แหละ
ซึ่งจริงๆการผ่านมาตรฐานครั้งนี้เราเห็นอย่างหนึ่งก็คือว่าคือเขายอมรับ
ที่แบบ
homeschool มากๆเพราะจากสถิติอ่ะที่ไป
ใช่
research มาเนี่ยในประเทศอเมริกาเนี่ยครับมีคนทำ homeschool เนี่ย10%แล้วก็มากขึ้นเรื่อยๆ
อืม
และในแบบ U แบบ top U อย่างฮาร์ วาร์ดอย่างเงี้ยอย่างฮาร์วาร์ดอย่าง
Ivy League
เงี้ย
Ivy League
มีคนที่เข้าไปได้จาก homeschool เนี่ย15%
อ๋อ
อย่างในอังกฤษเนี่ยครับก็มีการทำ homeschool กัน7%
ครับ
และในออกบริดจ์เนี่ยครับก็มีคนที่แบบผ่าน homeschool อ่ะ
อืมเด็กที่เข้า
เข้ามาเรียนในออกบริดจ์ได้ใช่10%คือ คือเทรนด์ของ homeschool กำลังมาจริง
อ่าใช่ใช่เมืองนอกเขายอมรับ
อืม
homeschool กัน
นาน
ๆใช่
มากนะเลย
แล้ว
มาก
อยู่ระดับ top ก็
<laughs> นานมาก
แล้วมากขึ้นเรื่อยๆด้วยใช่
ยอมรับมากๆอืมใช่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเด็กมาเรียน
ใช่
homeschool กับเราเนี่ยก็เป็นที่ยอมรับอยู่แล้วบางคนสงสัยจะเป็นที่ยอมรับไหมเป็นแน่ๆ
อืม
เป็นแน่ๆใช่
จาก research ที่ครูเดียพูดเมื่อกี้ถ้ายิ่งตอนนี้เป็น UCAS Centre ด้วยยิ่งแบบโอ้ความน่าเชื่อถือคุณภาพอะไรสำรองแน่
ใช่ พูดง่ายๆว่าเราคือ homeschool มาตรฐานอังกฤษ
homeschool มาตรฐานอังกฤษนั่นเอง
ส่วนเรื่องกิจกร
เรื่องเพื่อนเรื่องกิจกรรมอะไรเงี้ยแล้วก็
รมต่างๆเราก็มีคลิปไว้ก่อนหน้านี้แล้วซึ่งไปย้อนดูได้
ใช่เราพูดในคลิปก่อนหน้าแล้วไปย้อนดูได้นะครับผม
อืม ใช่ นะครับสามารถทำได้ไม่ต่างอะไรกับการอยู่โรงเรียนเลยแถมได้ประโยชน์มา
ดีกว่าด้วยมีอิสระมากกว่าด้วยนะครับ
มากกว่าด้วย ดี homeschool น่าสนใจนะครับลองพิจารณากันดู
ใช่ สนใจก็มาสอบถามได้
ครับผม